ขอนี่ ถึงนะครับ ยังค่อนข้างสวยอยู่นะครับ นะฮะ สวัสดีครับ พบกับผมลมโชยนะฮะ เช่นเคยครับผมมากับพี่เฉลียวครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมหามิ้มกันนะครับ <laughs> มาซ้ำป่าเดิมนะฮะยังหาไม่เท่าไหร่เลยตอนนี้ เมื่อวานก็ได้เยอะเหมือนกันพี่เฉลียวมีแต่หัวน้ำเลย
เมื่อวานนี้ปุ๊ก
<laughs> จะจะเป็นเบาหวานแล้วมั้งพี่ <laughs> เอาแต่น้ำผึ้ง โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อเลยนะครับ หลังหนึ่งตรงนี้ พี่เฉลียว พี่เฉลียวเจอนู่นอยู่ข้างบนไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะ คนละต้นเลย ของผมตรงนี้ นะบอกตรงนี้นู่นอยู่ข้างในนะ ขึ้นน้ำนะโอ้หลังเห็น ไม่แน่ใจเห็นเปล่านะ เข้าไม่ถึงนะฮะเหลือนิดเดียว อืม ไม่ถึงนะครับ ยังค่อนข้างสวยอยู่นะครับ นี่ฮะ หาหยาดนี่ นะครับ นะฮะ ไปฮะ เขาก็ดุมาก ขอเนอะไปไป ขอเนอะทำทำลงใหม่เด้อ ป้องกันนะฮะทุกครั้งโอ้ นิดหนึ่ง ไปเถอะ นี่ครับ น้ำงาม ไปเถอะขอแล้วไปเถอะไปเถอะ ขอเนอะไปเถอะไปทำทำรังใหม่เนอะ เถอะสร้างรังใหม่เนอะไปไป เนี่ย หัวน้ำ ใหญ่เนาะ พี่เฉลียวมา พี่เฉลียวนั่นขึ้นไม่ได้พี่
ไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหว
เอาไหมเอาได้ไหมล่ะ
โอ้ไม่ได้ถ้าพี่ขนาดพี่ยังขึ้นไม่ได้ แล้วผม
แต่ของเราก็แบบเหมือนกันนี่แหละ
เหรอหัวน้ำใหญ่เหมือนกันห้าหลังนั้นพี่ก็ว่า ยังขึ้นไม่ได้ พี่แกขึ้นไม่ได้ผมก็คงจะไม่ไหวเนี่ยโอเคครับไปหลังถัดไปโอ้พี่โอ้ยเนาะ
น้ำน้ำน้ำ
น้ำนี่ก็ผมรักกันแท้ เมื่อกี้ล่วงมือจิ้มไปนิดนึงดี อันนี้ยาว ก็เลย เจออีกรังนะครับนะฮะ โอเคฮะดูอีกทีนะฮะว่าเราจะขึ้นไหวไหม สูงนะครับ มีรอยไม้คนต่อขึ้นด้วย นี่ฮะเจออีกรังนึงนะครับผมไม่ไกลกัน แต่รังนี้ต่ำนะ รังหนึ่งที่เราเห็นก่อนโอ้ย้อนแสงนะ แล้วมองมาข้างล่างนี่ครับ ผมนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรังต่ำกันนะ แต่มันอยู่แค่นี้แม่ก็กระพือปีกใส่ละ โอเคครับมาถึงใต้หลังนะฮะ ยะ น้ำก็เกาะ เราถูกเรา ใช้ควันจากธูปนะฮะ เกาะ ดูสิ เกาะเนอะ ค่อนข้างจะดุอยู่เหมือนกันนะ ต้องถอยก่อน ไป หาทางออกที่เดิม ในป่าน้ำนะครับ เข้ายากออกยากนะ เอ้ย ถอยหลังออกเอานะ ธูป ดับไปยัง ธูปดับแล้ว นี่ครับผม น้ำเต็มๆนะ สวยอยู่เหมือนกัน โอเคครับ หารังถัดไปครับผม รังที่สอง โอเคครับผม ไปเถิดอ๋อ เจอรังหนึ่งนะครับ นู่น ไม่ไกลกันนะครับ จากจุดนี้ ที่อยู่ข้างแรก เนี่ย ที่ตัดเมื่อกี้นี้ เดินตามร่องมากันนี่ครับ น้ำหวานแหว่ง แหว่งเยอะเลย อู้น้ำหวานแหว่ง พอเถอะ โอ้น้ำหวานไม่เหลือเลย นี่นะฮะ เห็นหรือเปล่าน้ำหวานไม่เหลือเลย ฉีกหมด กิ่งน้ำนะฮะ ไปไปเถอะพอนี่ฮะ กว่าจะเข้าถึง พี่ท่านเล่นน้ำหวานสักเกลี้ยงฉาดเลยนะ เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ เหลือก็ตรงที่ติดไม้แล้วฉีกนี่ฮะ เหลือครึ่งหลอดเลย โอเคครับ หารังถัดไปครับผมดูดูสภาพผม <laughs> เจออีกรังนะฮะนู่น อยู่ยอดไม้นะฮะแต่ต้นไม่โตนะครับ โอเคครับ นู่นรัง ยังขึ้นไม่ถึงฮะต้นมันเล็ก ต้นไม้เป็นต้นที่เล็กแล้วคราวนี้เวลาปีนขึ้นมาสั่น ต้นไม้ก็โยก มิ้มก็ เป็นความฉลาดของมิ้มทีหนึ่งนะ ก็คือเมื่อต้นไม้สั่นเขาก็ เตรียมละ อาวุธมีดหอกใช้หมด ทูบควันก็ไม่ถึงลมก็พัด แตกนะฮะ มีบินมาจู่โจมด้วยนะเมื่อกี้ ก็บินวนอยู่เนี่ย โอเค ควันถึงแล้ว พยายามให้ควันถึงให้ได้นะ อยู่สูงนะครับ หมดกัน พอจะถึงหลัง ขอนี่ อุ๊บ ค่อนข้างจะสวยนะ ควันจะทิ้งนะครับ อุ้ยหาง โอ้น้ำ ไปเถอะขอ หัวน้ำที่สวยนะครับ อย่าทิ้งควันนะครับผม อันตราย สิ่งที่ช่วยเราได้ก็คือควันนี่นะฮะ สติและควัน อันดับแรกที่มาก็คือสติ ที่จะช่วยเรานะฮะ รองลงมาก็คือควันนี่แหละครับพอมีสติแล้วก็จะนึกได้นะฮะ ว่าต้องใช้ หัวน้ำงามๆครับ เป็นสิทธิ์ของเขานะที่จะปกป้องรังเขานะ ไม่ควร หักขาเครียดแค้นเขานะ เรามาทำลายเขาแน่ๆ แต่ผมไม่ได้มาทำลายนะฮะ มาขอ เขาสร้างรังใหม่นะ โอเคครับไปเถิด ขอไปไปไปสร้างใหม่เนอะ ถ้าเราไม่ออกจากจุดเขาก็ยังอยู่นะ เราต้องออกจากจุดซะหน่อย ดูลงมาใหญ่ อะ หมดขึ้นอีก อย่าขึ้นได้ไงวะ พี่ ได้อยู่ นึกว่าอยู่ไกล ได้สามสี่ลัง ลังน้อยๆ ฮะ ยังตามมาอยู่ไง พี่เอ้ย ห่างกันห้าสิบเมตรได้ไหม โอเคครับแพ็คแล้วนะฮะ หัวน้ำ นักรบต้องมีบาดแผลนิดหน่อยนะฮะ บาดแผลตอนเดินมาฮะเดินหนี เดินหนีแม่เขาประมาณห้าสิบเมตรเกือบร้อยเมตรได้นู่น เดินบนมามากอง โอ้หมด หมดดำนี่จมูกดีแท้ หมดกับน้ำหวาน แบตก็หมดนะครับ อาจจะจบแค่นี้นะครับผม พี่เฉลียวอยู่ในตรงว้าวเต็มเลยหมด พี่เอ้ย ก็ได้ กี่ตังค์ไม่รู้ ห้าหกตังค์ ผมต้องย้ายอพยพก่อน เพราะมดเยอะมาก หลบไม่ทัน นี่ฮะมีแต่หัวงามๆนะครับญาติเอามดออกแป๊บ มิ้มนะครับ มีตัวพึ่งด้วย มากินน้ำ กินเกลือ คิดว่ากินเกลือเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่ไม่ค่อยรู้ใช่ไหม นั่นอีกตัวหนึ่ง
ว่าจะมาลงกินน้ำอย่างเดียว
นู่นแต่ว่าไปทางนู่น ไปทางนู่นอ่ะ
วันนั้นนั่งอยู่หนองดูฝั่งถึงมันก็บินมานี่แหละ
อ่ะ
ข้ามอย่างนี้
อ๋อ
นิดเดียวนี่
แต่ว่ามิ้มมีนะฮะข้างบน
แสดงว่าต้องอยู่ประมาณแถวตีนเขานี่แหละ
ใช่แต่ไม่ได้เดินดูไง